Hollywood Game Night Thailand Super Champ
กลับมา love myself ก่อนยกเวทแล้ววิ่งต่อ Ooh it's hurt rate darling cardio วนไปให้ร่างกายได้เสียเหงื่อดีกว่าเสียน้ำตา หอบเอาความรักให้เธอก็ hurt ทุกทีจน my heart rate เตือนพอแล้ว baby slow it down hurt แล้ว darling คงต้อง stop หัวใจไม่อยากต้องเสียใจอีก
ว้าว สุดยอด โอ้โห คะแนนก็นำร้องก็ดีบ้าบอที่สุด
เดี๋ยว
ทำไม
ลืมกดอัด
ลืมกด record เหรอเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่น
อะไรนะ ลืมกดอัดตั้งแต่เบรกแรกเลยเหรอ
คือโทรศัพท์มาอัดไว้แต่ OB ไม่ได้อัดเลย กลับมาสนุกกันต่อครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
อะไรฮะ
เมื่อกี้นี้ครับ
ครับ
ผมหาหัวหน้าทีมผมไม่เจอครับพี่
หัวหน้าทีมคุณ
ใช่
เขาชอบไปยืนซุ่มซุ่มมองๆกับพวกกีตาร์ตามวงอะไรเงี้ยอยู่อ๋ออยู่นี่
อะไรเหรอครับ
เอ้ยคุณไปไหนมาครับ
อ๋อผมไปยืนตรงนู้นครับ
อ๋อไปดูว่ากีตาร์เขาเล่น
จริงๆอ่ะคุณควรจะต้องเล่นแล้วก็ให้เกดร้อง
ผมชอบยืนใกล้ดอกลำโพงเฉยๆครับ ผมไม่ค่อยจะชอบเล่นดนตรีเท่าไหร่ใช่ครับ
อ๋อยืนใกล้ดอกลำโพงอ่ะพร้อมยังครับเรามาสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand Super Champ คะแนนตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับ23 ต่อ 33 เพราะฉะนั้นห่างกันแค่10คะแนนเท่านั้นนะฮะ อ่ะตอนนี้คุณเกรซเนี่ยนะครับเขา เดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วมีผลงานอะไรให้เราติดตามบ้างครับคุณเกรซครับ
คือตอนนี้นะคะก็ที่ปล่อยมาล่าสุดคือเพลง Hurt Rate นะคะ
Hurt Rate
นั่นแหละค่ะก็คือมัน hurt แล้วเราก็กลับมาฟิตกลับมาแบบทำตัวเองให้แข็งแรงเวลาที่เราคิดถึงใครแล้วมัน hurt มันเจ็บนั่นก็แปลว่ามันไม่ใช่ heart rate นั่นคือ hurt rate ก็คือต้องพอแล้วต้องหยุดแล้วไม่พวกต้องหยุดแล้วต้องหยุดแล้วตอนนี้ใช่
อยู่ไม่มีเป็นเทรนด์มันเป็นเทรนด์มันเป็นเทรนด์
กำลังมา
ก็กลับมาฟิตหัวใจให้แข็งแรงมาออกกำลังกายอย่ามัวแต่จมเนี่ยนะคะอย่ามัวแต่จมแต่ความทุกข์อย่ามัวแต่เศร้าไปร้านเหล้าไม่เอาต้องออกกำลังกาย
ออกกำลังกายตะกี้ในท่าเต้นมีท่าสควอชด้วยเห็นป่ะมันมีท่าสควอชด้วยอะไรต่ออะไรออกมาออกกำลังกายกันเยอะแยะเชื่อสิพวกผมได้เห็นกันหมดอ่ะทุกคนล่ะนั่งจ้องกันเลยสควอชด้วย ในระหว่างที่พวกเราดูคุณร้องจากด้านข้าง
ทำไมคะ
หัวหน้าทีมบางคนย้ายไปมองจากด้านหลัง
ไปดูดนตรีว่าเล่นยังไง
ไปดูดนตรี
รู้สึกว่าศิลปินเขาน่าจะอุ่นใจเวลามีแฟนเพลง
อยู่ข้างหลัง support
เอาเดี๋ยวทำไมลนอ่ะทำไมลน
support อยู่ด้านหลังเขาเสมอ
ใช่ support ด้านหลังนะครับเกมนี้เรามาดูความรู้ของพวกคุณว่าจะแม่นขนาดไหนนี่คือตอบโดนโยนแต้ม นะครับทีมสาวๆจะได้เล่นก่อนเพราะฉะนั้นหนุ่มๆครับคุณไปยืนที่เคาน์เตอร์บาร์คุณน่าจะคุ้นเคยนะครับสุภาพสตรีทั้งหลายมายืนตรงนี้ฮะ มายืนตรงนี้หมวดหมู่ของคุณคือคุณสลับกันเล่น ใครตอบถูกมีเสียงติ้งหยิบลูกบอลไปตรงนู้นและโยนจะมีคะแนนอยู่3คะแนนอยู่ข้างหลังสุดอยู่ตรงกลางอันเดียว2คะแนน2ข้างแล้วก็1คะแนนอยู่ข้างหน้านะครับผมหมวดหมู่ของพวกคุณคือ20อันดับจังหวัด ที่ทำรายได้จากต่างชาติมากที่สุดทุกจังหวัด ไม่รวมกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์
มหิน
มหินยาวไปละเดี๋ยวจะพร้อมนะใครคนแรกเกรซเหรอมาเกรซคนแรกเลยพร้อม
ยืนตรงไหนอะยืนตรงนี้ตอบคำถามตรงนี้
ตอบตรงนี้แล้วไปยิงตรงนู้นพร้อม เริ่มครับ
ภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ต
เอาแย่ง
โยน
อุ้ย
โอ้ยยังไม่ได้
เชียงใหม่ค่ะ
มี โอ้โหเจ้า3คะแนน ภูเก็ตเพื่อนเก่าไปแล้วเชียงใหม่เพื่อนเก่าไปแล้วที่ไหน
หัวหิน
หัวหิน
เพชรบุรีเพชรบุรี
เพชรบุรี ไม่มีกลับไปต่อแถวใหม่บูม
ชลบุรี
ชลบุรี มี ยังไม่ถึงครับ กลับไปต่อแถวใหม่ครับคุณเกรซครับ
พังงา
พังงามี อ้าวได้แล้ว
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่น ไม่มีขอนแก่นไม่มี
จันทบุรี
จันทบุรี ไม่มี
อุดรธานี
อุดรธานี มี โอ้โห 3 คะแนนอันไหนครับเกรซ
ระนอง
ระนอง ไม่มี
เชียงราย
เชียงรายมี โอ้โห โอ้โห3คะแนน
แม่น เหมือนจับวาง
ระยอง
ระยอง มี โอ้โหเกือบได้
ประจวบคีรีขันธ์
ประจวบคีรีขันธ์มี ไม่ได้
กลับมาทำไมอะ
กระบี่
กระบี่มี
ยากอะ
โอ้
สงขลา
ฮะ
สงขลา
สงขลา มี3คะแนน
ไม่ถึง
โอ้
ไม่ถึง
โอ้1คะแนน
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีมี
อะไรวะ
โอ้
ลำปาง
ลำปาง ไม่มีลำปางไม่มี หมดเวลาพอดีโอเค ถือว่าตอบได้ดีตอบได้เยอะและยังดูดีอยู่ก่อนที่จะเริ่มนึกไม่ออกเอาอะไรอีกดีใช่ไหม ทั้งหมดนะครับได้ไปทั้งหมด7จังหวัดนะฮะบวกเก่าอีก33คะแนนเป็น40คะแนนแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้
ถึงเวลาของท่านสุภาพบุรุษทั้งหลายแล้วล่ะครับอ่ะเชิญเปลี่ยนทีม เรามาที่หมวดหมู่20อันดับจังหวัดที่เจริญที่สุดในประเทศไทยไม่รวมกรุงเทพมหานคร เดินหนีกันแล้วครับเริ่มมีการเดินหนีแล้ว วางแผนกันเลยใช่แล้วครับคนแรก ไป
ไปเลย
พี่อาร์ต พร้อมแล้วเริ่ม
ภูเก็ตครับ
ภูเก็ต มีเอาให้ลง อุ้ยนิดเดียว
ขอนแก่น
ขอนแก่น มี เอาให้ลง อุ้ยเลย
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่ ยัง เก้า
สงขลา
สงขลา มี นี่ นี่
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ มี โอ้ย
นนทบุรี
นนทบุรีมี โอ้โห โอ้โห3คะแนน
อุดรธานี
อุดรธานีมีครับ โอ้โห โอ้โห3คะแนน
อุบลครับ
อุบลราชธานี มีครับ2คะแนน
ลำปาง
ลำปาง ไม่มี อาพอส
ขอนแก่น
ขอนแก่น ตอบไปแล้ว
เพชรบุรี
ฮะ
เพชรบุรี
เพชรบุรี ยังไม่มีอ้าวท็อป
หาดใหญ่ครับ
หาดใหญ่
จังหวัด
หาดใหญ่สงขลาอันเดียวกัน
ภูเก็ต
สมุทรสาคร
สมุทรสาคร มี อะไรอีก เชียงใหม่ไปแล้ว อุ้มผางอุ้มผาง
อุ้มผางแม่ฮ่องสอง
แม่ฮ่องสอน ไม่มี
เลย
จังหวัดเลย
นครราชสีมา
ไม่มีนครยังไม่ไป
นครราชสีมา
นครราชสีมา ได้
เขาใหญ่
อะไรวะ
3 คะแนน3 คะแนนอะไรวะที่ไหนดีพี่อาร์ต
ประจวบ
ประจวบคีรีขันธ์ ไม่มี
อะไรวะชลบุรีชลบุรี
พังงา
พังงา
ชลบุรีชลบุรี
ชลบุรีชลบุรี มีชลบุรี
พอแล้วมั้ง
จันทบุรี
จันทบุรีไม่มีหมดเวลา นึกไม่ออกอันนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราพูดถึงอันของคุณนี่นะแรงกิ้ง
ครบแล้วนะ
นครปฐม
เกือบหมดแล้วเกือบหมดแล้วจริงๆ
สระบุรีภูเก็ต
นครปฐม
นครปฐมยังไม่ได้บอก
สุราษฎร์เกือบครบหมดเลย พระนครศรีอยุธยาลืมอยุธยาไปนะครับผมทีมเขาได้7ทีมคุณได้14หัวของเก่า23ตอนนี้ตามอยู่37 ต่อ 40เอาล่ะ เกมหน้าที่ผมจัดไว้ให้คะแนนเต็มนะครับ5คะแนนต่อข้อเพราะฉะนั้นแซงกันตรงนี้เลยกับเกมจัดให้ท่าสักครู่เดียว
ก็จะต้องเป็นคนที่สื่อสารกับเขารู้เรื่องไงฮะเฮ้ย
โอเค
เจอกูแล้ว อยากตายเลยอยากตายเลยเหรอ อยากลงวิ่งควาย
ไม่ใช่วิ่งควาย
เดี๋ยว
คุณชอบข้างบนข้างล่าง
ผมชอบข้างบนครับพี่ผมชอบข้างบนครับพี่
เปลี่ยนท่าไหมครับพี่เขาไม่พี่ชอบข้างบน